เนาะ
สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันที่สาม
ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปูสี่ศูนย์ครับ พาท่านผู้ชมมาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูครับ ปูว่ามีเลขลับ เลขลับด้วยครับท่านผู้ชมครับ
แมนแมน ต้องถามปูเบิง
อ่าเดี๋ยวถาไปฟังไปชมกันพอดีครับมาพอแอดพหัสพอดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับพอดีจะมาสอบถามแอดพหัสนำมาโค้งสุดท้ายแล้ว
ได้ครับผมได้ได้ได้ แมนครับ
อ่าแนวทางของแอดพหัส
แมน
เพิ่นมักตัวใดเพิ่นชอบตัวใด
มักครับผมเจ็ดสามเจ็ดห้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดหาล่างนะ
คือดังแท้ตัวนี้พหัส
สองคู่ครับผม ฮะ
ดังเลยที่ตัวนี้
ดังกับสร้างสื่ออะไรได้ทุกพี่
ซื้อแล้วบ่
ครับผมซื้อแล้ว
อ๋อ
ซื้อตั้งแต่วันที่ วันที่สี่มั้ง
วันที่สี่
ครับซื้อวันที่สี่ซื้อก่อนหมูเลย
โอ้ พาร์ทเล่นพาร์ทจะคูงวดเนี่ย
สี่คู่
สี่คู
แมน ล่างนี่นักเจ็ดสามเจ็ดห้าบนนี่
โอ้
อ่า หนึ่งห้าสามห้า
ล่างในเจ็ดสามเจ็ดห้า
แมนบนหนึ่งห้า
บน หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสามห้า
หนึ่งห้าสามห้า
แมน
สี่คู
สี่คู่
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
สี่คู่ตัดเรียกสามตัวสี่ใส่
สี่ใส่
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่สามห้าแมน
อืม
สี่หนึ่งห้าสี่สามห้า
โอ้
ลองสื่อเบิ้งครับ
ลองสื่อเบิง
แมนครับผม
ครับครับก็
เลือดดังมากเลยพี่เนาะ
ดังดัง
ดังครับผมเจ็ดสามเจ็ดห้าดังครับผม
เจ็ดสามเจ็ดห้านี่ มาหลายสำนักครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เจ็ดเก้าดังเจ็ดเก้าเนาะเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ดเก้าลักเจ็ด
แมนครับผมแมนแมนแมน
แต่บ่าวเถามักอยู่บ่าวเถามักมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
แมนบอก
อ่า
ผมว่านะ
แล้วก็เก้าห้า
ผมว่าศูนย์มากผมว่าศูนย์นะ
ศูนย์มามาบ่งวดเนี่ย
แมนครับผม
แต่ว่าเก่ามีสิทธิ์มาอีกได้งวดเนี่ย
แมนครับ
เก่า
ใจเบิ้งใจเบิ้ง
อืม
ใจเบิ้งนี่ก่อน
เอาครับท่านผู้ชมครับ
เอาเลยผมเองเนาะ
อ่า
นี่ครับผม
นี่ครับ นี่ครับผม
ชุดเต็มนี่ครับผมนี่
ชุดเต็มของประหัตเด้อครับ
ชุดเต็มครับผมนี่ครับผมชนกันนี่หมดกำลังพี่
อ่า
เจ็ดหาครับผม
ชนกันที่เจ็ดห้า
นั่นครับผมเจ็ดหาครับผม
โอ้
นี่
เจ็ดห้า
วิ่งหาบนครับผม
วิ่งหาบน
แมน
ครับ
จับคู่หนึ่งหาสามหาเจ็ดหา
ครับ
ล่างครับผม ล่างวิ่งเจ็ดครับผมเนาะ
อืม
จับคู่ครับผมเจ็ดสามเจ็ดหาแปดสามแปดหาครับผมเนาะ
อืม
เน้นเจ็ดสามครับผม
เน้นเจ็ดสาม
ล่างแมนครับ
อืมอืม
เน้นสามหาบนครับผมเนาะ
สามหาบน
แมนครับผม
โอ้แต่ว่าเจ็ดหานี่ชนทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
แมนแมนแมน
โอ
บนล่าง้เด่นได้ครับผมนี่ครับ เราอยู่ครับผมชุดงบหน่อยครับผมเนาะตัดให้ครับผมนี่
งบหน่อย
แมนครับผมนี่
โอ้หลักลอยคือมักซีผ่านเงินเนี่ย
หลักลอยครับผมผมว่า ซีเนี่ยจะมาหลักลอยครับผมว่ามากันมากผมก่อนก่อนมาออกเนาะ
อ่า
หกสี่สองผมเนาะผมว่า
อ่า
ซีขันซีมากครับผมต้องอยู่หลักลอยครับผมเนาะ
โอ้
แมนครับผมนี่ครับ
คือประหัตทางงบงบหน่อยฟันนี่เลยบน
แมนครับผม
สี่สามห้า
แมน
ล่างเจ็ดสาม
ล่างเกตสาม
โอ้
นี่ครับบนคู่เดียวพ่อล่างคู่เดียวพ่อครับผม
อ่าครับท่านผู้ชม
งบหน่อยครับผมเนาะสำหรับคนที่ว่าทุนหน่อยครับผมนี่ครับ
งบหน่อย ครับ
ครับแต่ว่าลูกพี่ดังมากเลยเจ็ดสามเนาะ
นี่ครับ ดัง แมนเจ็ดสามเจ็ดห้าเนี่ย
แมน แมนแมนครับผม
อืม
ดังเลย
ครับ
เลขตัวนี้ เพราะว่าดังว่าหยังผมว่าจากบ่
อืม
ผมว่าผมลงคลิปไปที่ว่าผมสรุปตัวเลขชนกันไหม
อืม อ่า
ที่ว่ามันมีชนกันที่ใหม่ๆน่ะผมสรุปตัวเลขอะนะเจ็ดสามน่ะ
อืม
ชนกันหลายหมองมากเด้
ส่วนกันหลายหมอง
แมนครับชนกันตั้งแต่แรกหมูเลย
อืม
สรุปวันที่เดี๋ยวก่อนวันที่หกที่เจ็ดมั้งสรุปเลขหามาปั้นหกเจ็ดมือ
อืม
มันนี่ก็ตรงกันหลายหมอง
แมนหลายสำนักของบ่าวเทากะ
แมนครับผม แมน
มาหลายสำนักเจ็ดสามเจ็ดห้านี่พะหัส
เจ็ดสาม แมนครับผม
อืม ครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้าดังมาก
อืม
เอาไปฝากด้วยนี่นี่ฝากด้วยในสูตรนี้สูตรนี้
ครับพระพระหัตถ์นี่กะ
สูตรเดินดี
สูตรเดินดี
แมนครับผมนี่
สูตรเดินดี
แมนนี่
ครับ
นี่ครับผมเลขออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ หกห้าแปดครับผมหกสี่สองครับผมทำง่ายๆครับผมเนาะนี่ครับเอาหกครับผมนี่
หก
บวกหนึ่งคงทีครับผมทุกงวดครับผมเด้อเอาหลักร้อยครับผมเนาะ
อ่า อ่า
บวกหนึ่งคงทีครับผม หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดครับผมเนาะ
อ่า
แต่นับไปดึงจังครับผมก็เป็นเจ็ดแปดครับผมแมน
นับไปหนึ่งแต้ม เจ็ดแปด อืม
นี่ครับ สูตรนี้ครับผม
สูตรนี้
สามสิบงวดแล้วพี่
ก็จะได้เด่นเจ็ดแปดเลยแมันบ่เพราะว่าตามสูตรคือว่าเอาหลักร้อยบวกหนึ่งคงที่
แมน แมนครับแมนแมนแมน
นะครับท่านผู้ชมครับ ง่ายๆครับ เอา อ่ารางวัลเนาะครับเนาะงวดงวดที่ออกมาเอาหลักร้อยบวกหนึ่งคงที่ครับก็จะได้ตัวใดเขาก็นับไปอีกหน่วยหนึ่ง
แมน แต้มหนึ่งแมนครับผมบวกแต้มหนึ่ง
อ่าก็จะได้เป็นเลขเด่นสองตัว
แมนครับ
โอ
สุด้มากจะมาลางเนี่ย
ส่วนมากจะมาลางสูตรนี่กลับก็คืองวดนี้งวดที่แล้วหกสี่สอง
แมนครับผมลาง ครับ
บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้เจ็ดนับไปอีกหน่วยหนึ่งครับเจ็ดแปดก็จะได้
กับแปด คนที่แล้วมันออกอ่าเก่าหนึ่งเก่าเนาะ
แมน
เก่าครับผมบวกหนึ่ง
เป็นศูนย์
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งกระเด็นศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง แมนครับผมเดือนศูนย์หนึ่ง
อ่า กับมาศูนย์เก้าล่าง
เลขออกศูนย์เก่าครับผมแมน
อืม
เดือนดีมาก
สูตรนี้ล่างเดินดี
แมนครับผมเดือนดีมาก
เอาแสดงว่างวดนี้
บ่พลาดทุกทีเนี่ยนี่เด้ สามสิบงวดบ่พลาดเด้
อ่า
นี่
แสดงว่างวดนี้ก็เด่นเจ็ดกับแปดแต่ว่าแปดนี้
แมนครับผมแปดแปดที่ว่า เด่นชนดับมันพี่
เด่นชนดับอ่า
แมนครับผมเด่นชนดับ
แปดเพราะว่าส่วนมากเป็นเป็นเลขดับ
ดับแมนครับผม
ดับเลข เลขดับประจำวัน
เด่นชนดับดีกว่าผมว่าเนี่ยเอาเจ็ดดีกว่าผมว่า
อืม อืมก็ได้เด่นที่เจ็ด
แต่ว่ากันไม่ก็ได้กันก็ได้แปดก็ได้
กันก็ได้เนาะ
แมนครับผมแต่ว่าคนมักนะครับเนาะ
อืม ครับก็แล้วแต่ผู้มัก
สำหรับคนทุนหน่อยครับผมนี่
ครับ
หลักคนที่ว่า ทำยังไงพี่เนาะทำยังไงด้วยเนี่ย
แมนเพราะว่าสูตรสูตรเพิ่นกะ
แมนครับผม
นี่นะครับเพิ่นก็บอกแล้วครับ หลักร้อยครับเอาหลักร้อยบวกหนึ่งคงที่ก็นับ
ทุกงวดเลย
อ่านับไปอีก
จำหนึ่ง
อีกแต้มหนึ่ง
ครับผม
ก็จะได้เลขชุดเด่น
แมน
อ่าสูตรนี้คือว่าจะเด่นล่างมาล่าง
แมนครับมันหลังหลายกว่าบนครับ
ครับ อืม
ครับผมเนาะ
อืมนี่ครับกับ
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
แคปหน้าจอได้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ นี่ครับสูตรเดินดีครับสามสิบกว่างวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แมนครับผมแมนแมนแมน
อ่า ถ้าฟันวิ่งเนี่ย
ยิงเจ็ดดีกว่า
ผ่าน วิ่งเจ็ดบ่
เจ็ดลางแม่แน่นอนผมว่า
อืม วิ่งเจ็ดล่าง
เห็นแท้เจ็ดงวดนี่
ครับ
แมนครับ
อืม
เอามานี่
เอาครับ
งบหน่อยพ่อ
อ่านี่ครับผมงบหน่อย
คน คนงบหน่อยครับผมนี่
ครับ อ่าแนวทางของประหัตครับท่านผู้ชมครับ
แมนครับผมเนี่ย
บนหางเดียว สี่สามห้า
สี่สามห้าครับผมล่างเจ็ดสาม
ล่างเจ็ดสามเอาชุดเต็ม
แมนครับผม
สุดเต็มครับ
ชุดเต็มครับผม
นี่ครับชุดเต็ม
นี่ครับ
แคปเอาเด้อครับผมนี่ครับแคปเอา
ชุดเต็มครับผมเนาะนี่ครับผม
นี่ครับ บนวิ่งห้าครับหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้า ประหัตเน้นที่สามห้าครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าตัดชุดงบหน่อยไปเมื่อกี้นี้สี่สามห้าล่างวิ่งเจ็ด
แมนครับผม
เจ็ดสามเจ็ดห้าแปดสามแปดห้า เน้นที่เจ็ดสามครับท่านผู้ชมครับ
แมนครับผม
อ่าพอดีกับมาพอกันอยู่วัดปูสี่ศูนย์นี่ครับกับแอดประหัตมาเนี่ยครับผม
ครับผมครับ
อ่าจะมาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูปูวามี่
แมนครับผมเหล็กวงในมากคุณว่า
เหล็กวงในโอ
แมนครับผม้
นี่ครับ ถ้าไปฟังไปชมน้ำกัน
ลองตามเบิ่งนะครับ แมนครับผม
ครับอืมนี่ครับบรรยากาศอยู่ในวัดเมื่อนี้กะ ครับผม อ่า เพิ่นมาเปิดดวงเสริมดวงเนาะครับเนาะกะหลายครับ ก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ่าไปฟังไปชมแนวทางน้ำกันกับวัดเหล็กลับของปูสี่ศูนย์กับปูไดมาหรือยังเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาครับแนวทางของประหัต เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ อ่าเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศอยู่ในวัดปูสี่ศูนย์พี่น้องครับ เพิ่นกะเน้นให้มาเนาะครับของพหัสชุดงบหน่อยครับสี่สามห้าเพิ่นเน้นที่สามห้าล่างเจ็ดสามนะครับเนาะสูตรเต็มของเพิ่นบน วิ่งห้าครับ มีหนึ่งห้านะครับเนาะ หนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าครับ เจ็ดห้าก็ชนกันที่บนล่างเด้อครับแนวทางของประหัตครับพี่น้อง จังไหนกับพิจารณาเนาะครับเนาะเบิ่งเอาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางครับโค้งสุดท้าย ครับพอดีครับ มาพอกันนี่ครับมาตามโค้งสุดท้ายอยู่วัดปูสี่ศูนย์พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศในวัดนะครับเนาะท่านผู้ชม ครับ อ่าเดี๋ยวจัง ไปฟังไปชมนะครับเนาะ แนวทางของปูครับวาเหล็กลับปูเพิ่น ได้มาตัวใดเนาะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้คือเก่าเด้อครับท่านท่านผู้ชมครับ อ่าอย่าเจ็บอย่าจนครับดูแลสุขภาพ เงินไหลน่องทองไหลเข้าสุคนเด้อครับผมครับ เดี๋ยวจังไปฟังนะครับเนาะไปชมน้ำกัน ว่าเลขลับปูสี่ศูนย์ครับเพิ่นจะได้ตัวใดเอาครับคลิปนี้ฝากไว้คือเก่าครับ อ่า ครับเอา ร่ำรวยสุขคนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ